สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ อยู่กับผมโบราณทรัค เช่นเคยครับ วันนี้มารับรถวันแรกครับ เนื่องจากหยุดเทศกาลไปแล้วนะครับ หยุดสงกรานต์ ประมาณสี่วันนะครับ สี่ห้าวันจอด ก็ มาเช็ครถเช็คลานะครับ เมื่อกี้ก็ เป่าหน้ารถไปแล้วนะครับ เป่าหน้ารถเช็คน้ำมัน หม้อน้องหม้อน้ำนะครับ เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ เช็คยาง ตอนนี้ก็เหลือเป่ากล้องนะครับ เป่า หน้ารถแล้วก็ กรองแอร์นะครับ เป่าแล้วนะครับ เหลือเป่ากรอง ก็สตาร์ทไว้นะครับ วอร์มเครื่อง หลังจากไม่ได้สตาร์ทมา สี่ห้า วันนะครับ นี้ก็ หลังสงกรานต์นะครับ เริ่มงานวันแรก ไม่รู้จะได้ลงไปล่องเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าจะเก็บงานใกล้ๆก่อนนะครับ นี่ก็คือรถจอด ยังไม่มารับรถนะครับ หลายท่าน ตอนนี้มันเช้าอยู่นะครับ รถใหญ่ก็ ไม่รู้จะได้ลงไปล่องเลยหรือเปล่านะครับ ครับน็อตก็ยังไม่ได้ซื้อมาเพิ่มครับ มันหาย ไม่ได้เอาอะไรรองไว้มันก็เลยหลุดออกครับ นี่ก็ล้าง พอสังเขป <laughs> ล้างคัดทรงคัดซีนะครับ ก็เลื่อมอยู่ ก็เดินรอบรถอีก หนึ่งรอบนะครับ <laughs> พวกยางอะไรนะครับ ก็เช็คแล้วนะครับ เคาะแล้ว นี่ครับ อาหารมาแต่บ้านครับ ยังไม่ขึ้นหน้ารถเลย ก็ เดินรอบๆดูนะครับ ล้างรถเสร็จมันก็ <laughs> มีแห้งเนาะ <laughs> อยากเบิ่งอยากแย่งอ่ะแหล้วล้างรถแล้วเนาะ ล้างตั้งแต่วันที่สิบสองครับ ก็เตรียมนะครับ แรงดีนะครับ เตรียมเป่ากล้อง เดินรอบอีกนะครับ <laughs> อุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ ครบ สำหรับ หน้างานหลายๆงานนะครับ ต้องพร้อมนะครับ รับเหล็กก็ มีไม้รอง นี่ เหลือหมวกครับ หมวกล้างไม่ได้นะครับ ไม่มีที่ ปีนขึ้นไปนะครับ ยังเหลือหมวกนะครับ หมวกนี่คือปัญหานะครับ มัน ปีนขึ้นไปเช็ดไม่ได้นะครับ ได้แต่น้ำฉีด วันนี้ก็น่าจะได้ส่งงาน ใกล้ก่อนนะครับ ดูแล้ว ว้าว โอ้นึกว่าห้อยแตกหามเลย <laughs> มันเป็นผ้าขนหนูนะครับ จะใส่สเกิร์ตก็คิดลำบากครับ เพราะว่าหน้างานมัน ถ้าหน้าฝนนี่ก็ยิ่ง สมบุกสมบันนะครับ มัน ยังคิดอยู่นะครับ ว่าจะใส่ดีไหม <laughs> เพราะว่าไปก่อนสงกรานต์นี่ก็บุกนะครับ บุก ถ้ามีสเกิร์ตก็น่าจะแตกนะครับ บางทีก็จมนะครับ ก็อยากใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูระยะยาว <laughs> ครับก็ เสียงอะไรไม่รู้ครับ <laughs> เสียงพัดลมเนาะ ใบพัด โอเคครับ ได้ที่ก็เป่ากล้องครับ ก็ลมก็จะประมาณนี้ครับ พอสูบมอเตอร์ไซค์ได้นี่แหละ <laughs> แรงตั้งแต่ทีแรกนะครับ ก็พอได้ครับผม ก็ เป่าบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็สะอาดเองนะครับ อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะครับ นะครับ อัน ที่ก่อนก็เป่าแล้วนะครับ มันก็ไม่เยอะนะครับเท่าไหร่นะครับ นี่ก็สะอาดอยู่นะครับ ถ้าไปวิ่งถนน ลูกรังถนนอะไรก็หมั่นเป่าหน่อยนะครับ อันนี้ก็ไปบุกงาน ลูกรังมานะครับ ก็เลย ได้เป่าเรื่อยๆหน่อยนะครับ พอสังเขป <laughs> แต่เป่าทุกวันมันก็จะสะอาดนะครับ <laughs> บางวันไปล่องมันก็ไม่มีเวลานะ มีอยู่แต่ว่าทำอย่างอื่นนะครับ <laughs> เวลา ก็ <coughs> ครับก็ลมจะหมดแล้ว <laughs> ต้องไปปั๊มใหม่นะครับ เก็บเลย โอเคครับก็เป่ากล้องอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมสำหรับ รับงานนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็โทรทัศน์ส่วนตัวก็ <laughs> เรียบร้อยนะครับ พร้อม เดินทางนะครับ ไกลๆไปหมดนะครับผม <laughs> พร้อมออกล่องนะครับ เดือนนี้หยุดหลายวันนะครับ ก็ ต้องหางานไกลวิ่งนะครับ ไม่งั้น ไม่พอใช้หนี้ครับ <laughs> วัยรุ่นสร้างหนี้ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ